สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้เรามางานบวชเพื่อน อะไรลูกชายเพื่อน
เออ
ลูกชายเพื่อน เขาบวชแก้บนนะครับ บวชเณร
เออ
หรือว่าบรรพชานะครับ สามเณรก็แก้บนกัน
แก้บนกัน
อ่า ก็มีกับข้าวเป็นโต๊ะของเขาเขาทำเองนะครับ ก็ตอนนี้ยังยังยังไม่ถึงเวลา อ่า ก็ยังไม่มากันนะว่ากันเถอะวันนี้จะมีลูกแพรไหมไทยนะ มาแสดง อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ
ซูมซูมดู
อ่าลูกแพรนะลูกแพรไหมไทย
ลูกแพรอุไรพร
เออ
แซ่บนะ
ระหว่างรอระหว่างรอเดี๋ยวเดี๋ยวมามาจะเล่นอาหารก่อน
อะไรเนี่ยจุตับ จุตับจุตับ ถ่ายรูปกัน ว่าว่า จุ
รับรับ
แล้วคุณพ่อ
แม่มันเมามาก ลูกเขยเราร้านเขยผู้ใหญ่ดำโอ้อ่ามีโอกาสไลฟ์สดกับเพื่อนแล้วเว้ยโอ้ปัดลมกับผมมีเว้ยมันหอนเลยที่ปัดลมปัดลมพอตัวมามามาจะค่ำเลยพอมีแห้งเว้ยโอ้บงอครับเขาเจ้าภาพเลยว่ะโบโอ้กูเลยหน่อยหน่อยแล้วกับข้าวหน่อยหน่อย มาแล้วมาแล้ว
โบดีมาก
นี่พิเศษพิเศษ
นั่นแหละ
เพิ่มได้ไหมเพิ่มได้ไหม
โบของมึงในอีหยังโบของมึงวะเนี่ย
อ่า
จุจุเด้อโบ เออเอาซ้ำนี่ละลูกไปไป
ซอยจุซอยจุ เนี่ย
กูทั้งแจกการ์ดทั้งกลางเต็นท์ทั้งหาเจ้าอี้หา <laughs> กูว่าแล้วจะเป็นเจ้าภาพก็ว่า <laughs> ตายตายตายวะ โอ้สุดๆเลย
พ่อได้รูปนั้นไหม
อหย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า อ่าเดี๋ยวยุทธให้
โอเค
อ่าสามสอง อืม
โอเคแซ่บกว่าเก่าประเทศนี้อยากจื้อ
ลองดูมีอย่างเนี่ย แล้วเขาว่ามันยังซี่เดี๋ยวยังคือ
อืมยั่วนะ
ครับเขาครับเขาเฮ็ดเองหมดเลยเฮ็ดเองทุกอย่างเลย แต่มันเมื่อยวะ เด็กเสิร์ฟกูมีสี่ห้าคนมีสิบคนเด็กเสิร์ฟมีสิบคนตอนนี้
ฮะ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว สองทุ่มสองทุ่มเดี๋ยวสั่งเพิ่ม
เท่าไหร่เท่าไหร่
เออ
อืม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยเพิ่ม
ยังยังยัง เดี๋ยวนะว่างก่อน ว่างก่อนให้ลูกน้องเฝ้าไว้ก่อน เดี๋ยวแกมาเขาก็ยกอย่างเดียวเนาะโอ้ แกเยอะกว่านั้นมา
เรารักกันมา หากนับเวลาก็ยังเข้ามาถึงปีที่สี่ เดือนสามธันวาเราจะหมายมั่นแต่งกันปลายปี หากเป็นไปตามนี้พี่คงได้เป็นเคยเมืองสี่แควรักเหมือนคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอบไปอ้อนไปอ้อยสักคอยเทคแค อยู่ไกลกันแสนยิ่งคิดถึงแฟนสาวเมืองสี่แคว วันไหนพี่พร้อมแน่ๆจะอ้อนพ่อแม่ ไปขอ ทันที
ว่ากัน
คนใจดำและทำว่าแค่บ่เป็นให้ได้ใจเย็น เอาไม่ก็ได้ค่ะ ไอ้ในวันนี้
เธอไอ้ในวันนั้นอาการของคนแค่กันบ่เหลือค่า ในแววตา แต่ก่อนนั้นนะ ว่าพระยังโทรก่อนเห็นหน้าไอ้ก่อนใครๆบ่มีปัญหาแต่ในวันนี้นอนบ้านยังบอกแวะมาน้องอยู่ตรงหน้าไอ้ยังโทรหาใครบอกแม่นละวันวาเลนไทน์เป็นวันน้อยใจแห่งปีไอ้เดินผ่านไปทุกทีมันมีคนแทนที่ใจอยากทวงคืนฮักดีๆที่เคยมีให้จึงเก็บดอกไม้แทนหัวใจส่งอารมณ์ลง มอบแด่เธออารมณ์หนึ่งในดอกแค่ มอบแด่เธอเอาแหลมดีได้ปะ คนที่ใจบ่แน่สิแปลออกแน่บ่นา ถ้าเสือใจที่สในดอกแค่สั่งมาจากสาวนาเหตุใดนั้นง่ายลืมแค่จากสาวนาคนที่อายลืมแค่ ดอกแค่ ที่ไอ้บอกแค่ ดอกแค่ ที่ไอ้บอกได้แค่นี้เหรอ ใจดำและคำว่าแค่ก็ได้ เอาไม่ลง ฉันอยู่กับคนหักแค่อ่านออกว่านอคำว่าสาวในดอกแค่หากใจไอ้บ่ผันแปรขอให้แค่กันบ้างหากใจไอ้บ่ผันแปรขอให้แค่กันบ้าง